เรามาเกียร์อะไรอยู่ตอนนี้
เกียร์สอง
เกียร์สองถ้ารถไปอยู่ตรงสะพานเนี่ย แล้วเราจะต้องออกตัวที่เกียร์สองเนี่ย จะยาก เป็นกลับเกียร์หนึ่งตอนนี้เลยครับเหยียบคลัตช์ให้สุดจากเกียร์สองขึ้นมาว่างก่อน ขึ้นมาว่างดันซ้ายสุดดันขึ้น โอเค ปล่อยคลัตช์ออกมา ปล่อยคลัตช์ให้รถไหลต่อเนื่องเราจะมาหยุดจริง ๆ ตรงสะพานแล้วนะ นี่เหตุการณ์จริงแล้วใช่ไหมเหยียบคลัตช์ให้สุดแล้วเหยียบเบรกเบาๆนะ หยุดยางนี่เหตุการณ์จริงไหมไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์โอเคปล่อยได้ก่อนใจเย็นๆปล่อยคลัตช์ให้รถสั่นมีกำลังก่อนปล่อยโอเคเท้าซ้ายหยุดเท้าขวายกเท้าซ้ายหยุดเท้าขวายกดีมากไปต่อ <laughs> ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมครับ โอเค นี่เหตุการณ์จริง ๆ เลยนะครับ ด้านขวาคือซีคอนสแควร์สาขาศรีนครินทร์นะครับ โอเคเขาหยุดอีกแล้วใช่ไหมขึ้นไปนิดนึงก่อนขึ้นนิดก่อนยังห่างอยู่ขึ้นไปอีกนิดนึงอีกไฟท้ายเขาสีแดงเข้มๆนะเสร็จเขาเหยียบเบรกนะโอเค ถ้ากระชั้นชิดเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกก่อนหยุดหยุดนะให้รถเขาขยับก่อนนะเนี่ยถ้าดูจากนู่นนะเนี่ยเขาติดกันตั้งแต่ด้านนู้นเลยเห็นไหม
ยาวมากค่ะ
ติดยาวอ๋อไม่เป็นไรติดยาวเดี๋ยวเขาขยับแล้วเราต้องขยับ เราจะปล่อยเบรกก่อนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ปล่อยเบรกรถไหลเลยนะ แล้วตอนนี้มีรถข้างหลังอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคปล่อยได้ก่อน ปล่อยคลัตช์จะค่อยๆปล่อยช้าๆปล่อยให้รถสั่นมีกำลังเหมือนกับว่ารถกำลังจะเท้าซ้ายหยุดนิ่งเท้าขวายกโอเคดีมากเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกโอเค ถ้ากระชั้นชิดเหยียบคลัตช์ก่อนแล้วเหยียบเบรกได้ไม่เป็นไรปล่อยคลัตช์ปล่อยปล่อยโอเคสั่นแล้วเท้าซ้ายหยุดนิ่งเท้าขวายกดีมาก <laughs> โอเคโอเคเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกเบาๆตึ๊บเดี๋ยวให้ทำอีกรถเคลื่อนแล้วรถเคลื่อนแล้วปล่อยได้ก่อนปล่อยเท้าซ้ายออกมาให้รถสั่นโค้งๆเหมือนทำท่าจะไปเท้าซ้ายหยุดเท้าขวายกดีมาก ยังไม่ดับเลยนะถือว่าใช้ได้เลยนะที่ฝึกมาเมื่อกี้นี้ถือว่าเอามาใช้ได้แล้วนะโอเคเอาไฟเลี้ยวขวาแล้วเปิดค้างไว้ปิดไปก่อนโอเคครับคราวนี้ก็เป็นทางลงแล้วก็ใช้เกียร์หนึ่งเนี่ยแหละลงไปอย่างช้าๆโอเคค่อยๆไปนะครับค่อยๆหมุนพลายไปทางด้านขวาโอเคค่อยๆหมุนดีครับให้ถนนตรงก่อนพอถนนตรงรถตรงคืออะไรกลับคืออะไรกลับมาทางด้านซ้ายนิดนึงโอเคดีครับให้พวงมาลัยตรงล้อตรงโอเคตอนนี้เราจะลงใช่ไหมเท้าขวาเหยียบเบรกเบาๆก่อนแต่ถ้าเราจะคิดว่าเราจะต้องหยุดต้องเหยียบคลัตช์ด้วยนะเพราะถ้าเหยียบเบรกอย่างเดียวแล้วไม่ได้เหยียบคลัตช์รถจะสั่นกระตุกระดับเลยโอเค